ง่ายนิดเดียวแค่ข้อเดียวค่ะ ง่ายสำหรับทุกคนมากเชื่อว่าทุกคนทำได้ และเราก็จะมีกำลังใจในการทำมากขึ้นเนาะก่อนอื่นเลยจะขอเล่านิทานหนึ่งเรื่องก่อนนะคะ ก็คือเรื่องเด็กคนแก่ลาเคยได้ยินไหมคะเรื่องนี้ เรื่องมีอยู่ว่าเด็กคนแก่ลาเนี่ยต้องการเดินทางจากเมืองนึงไปสู่อีกเมืองนึงเริ่มต้นจากการเดินทางตอนแรกนะคะ ก็คือจะให้เด็กนั่งบนลา แล้วมีคนแก่จูงลา เมื่อเดินไปถึงเมืองแรกปุ๊บผู้คนก็มองใหญ่เลย แล้วก็นินทากันว่าเนี่ยดูสิทำไมให้เด็กนั่งบนลาเนี่ยสงสารคนแก่จังที่ต้องจูงลามาตั้งนาน เด็กเนี่ยเอาเปรียบคนแก่จังเลย พอสองคนนี้ได้ยินเข้าก็เปลี่ยนกันค่ะวันนี้ก็เลยสลับกันจากที่เด็กนั่งบนลาก็ให้คนแก่นั่งบนลานะคะ หลังจากนั้นก็เดินทางไปอีกเมืองนึง เมืองนั้นพอคนเห็นเข้าก็เฮ้ยทำไมให้คนแก่นั่งบนลาสงสารเด็กตัวนิดเดียวเองต้องมาจูงลาทำไมคนแก่เอาเปรียบเด็กอย่างนี้เนี่ยพอสองคนนั้นได้ยินเข้าก็อ้าวเราเพิ่งสลับกันเองพอมีคนว่าอีกสองคนนี้ก็เลยเปลี่ยนดูงั้นไม่ต้องมีใครนั่งบนลาเลยละกันทั้งคู่ก็จูงลาเดินต่อไปยังอีกเมืองนึงพออีกเมืองนึงผู้คนสังเกตเห็นอ้าวทำไมสองคนนี้จูงลาทำไมโง่จังเลยเนี่ยทำไมไม่มีใครนั่งบนลาเลยจะเดินให้เสียแรงทำไมใช่ไหมคะ พอสองคนนี้ได้ยินเข้าก็อ้าวงั้นเราลองมาเปลี่ยนใหม่งั้นทั้งคู่ก็ตัดสินใจขึ้นไปขี่บนลาทั้งคู่เลยค่ะนั่งบนลาแล้วก็เดินทางไปยังอีกเมืองนึงพอคนเห็นเข้าก็วิจารณ์กันว่าสองคนนี้ทำไมทารุณสัตว์อย่างนี้เนี่ยตัวก็หนักนั่งบนลาสองคนได้ยังไงทั้งสองคนนี้สงสัยมากเลยค่ะว่านี่เราเปลี่ยนมา 4-5 ครั้งละสุดท้ายก็โดนคนว่าอยู่ดีเป็นไงล่ะคะนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่ายังไงคะต่อให้คุณพยายามทำดีแค่ไหนหรือแก้ไขหรือทำอะไรเพื่อเอาใจคนอื่นยังไงคนอื่นก็ยังตัดสินคุณอยู่ดีค่ะซึ่งมันก็จะไปตรงกับสูตรลับของเราก็คือไม่ว่าเราจะทำดีแค่ไหนยังไงทุกคนก็ต้องมาตัดสินเราอยู่ดีดังนั้นเราควรเลิกกังวลเถอะค่ะว่าใครจะมาว่ายังไงเราหรือว่าใครจะมาวิจารณ์นั่นนี่ตัดสินอะไรเราขอแค่เรายึดมั่นว่าเราเนี่ยทำดีอยู่แล้วไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนเนาะถ้าเรามั่นใจว่าเราทำดีเนี่ยให้ทำต่อไปค่ะไม่ต้องสนใจคนอื่นนะคะแล้วเป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะเลิกกังวลได้แล้วนะคะข้อเดียวที่สูตรลับรวบยอดตัดตอนไม่มีที่ไหนอีกแล้วก็คือเลิกกังวลเถอะค่ะแล้วทำไปเรื่อยๆแล้วทุกอย่างมันก็จะดีขึ้นเรื่อยๆดีขึ้นทุกวันค่ะ